ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนกาแฟคุณค่าที่มีเป็นอันดับ2รองจากน้ำมันนะ <laughs> จะบอกให้
กาแฟไทยไม่น้อยหน้าใคร
ในโลกนี้ ตื่นก็กินกาแฟเที่ยงก็กินกาแฟ ถึงตอนเย็นก็กินกาแฟ
กาแฟเรา
กาแฟโลก
ไปเดินเที่ยวเดินชมงานเทศกาลกาแฟ Thailand Coffee Fest 2024 ที่จัดณเมืองทองธานีที่ผ่านมาทำให้เห็นว่าธุรกิจกาแฟเป็นธุรกิจของคนรุ่นใหม่ไปแล้วและเป็นธุรกิจระดับโลกด้วย
กาแฟไทยอะค่ะตลอดหลายปีที่ผ่านมามันถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
นี่คือคุณค่าของกาแฟที่ว่าทำไมกาแฟไทยถึงได้แพงขึ้นทุกวันทุกวัน เพราะว่าเกษตรกรเขาพยายามหาความรู้ตลอด
ดังนั้นจึงมีหลายเจ้ายื่นไม้ยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องกับวงการนี้
ตั้งใจทำให้อุตสาหกรรมกาแฟในบ้านเรายกระดับให้กลายเป็นกาแฟพิเศษ เพราะมันคือการสร้าง ความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก การที่อยู่รอดของเราในอนาคตคือแบบนั้นด้วย
เพราะมันไม่แค่กาแฟกับน้ำที่ดื่มเข้าไปแต่มันเกี่ยวข้องกับคนทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำไปทั่วโลกแล้ว
คำว่ากาแฟพิเศษคือชีวิตที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่คนปลูกคน process คนคั่วจนไปถึงคนดื่มเขาจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น
กาแฟมันมีมากมายแล้วก็ทำให้ทุกคนมีอาชีพมีรายได้มีงานทำแม่นบอ แม่น <laughs> เอาชนกันหน่อย
ไม่มีกาแฟเลย
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่ากาแฟหรือ coffee เป็นอะไรที่คนขาดไม่ได้ครับ
กา
แฟร์
แต่คน
ยังไม่แฟร์
ยังไม่แฟร์ กาแฟลาวน้องสาวเคยดื่มไหมจ๊ะ กาแฟดาวนะ รสชาติสุดยอดถูกใจ มูลค่ามหาศาล 5,000 ล้านที่ส่งออกไป เป็นเกษตรยิ่งใหญ่นี่แหละใช่เกษตรโลกเกษตรเรา ข่าวดีๆกับพี่คำรณกาแฟแก้วละ10 บาทกับกาแฟแก้วละร้อยละพันมันต่างกันตรงไหนท่านต้องไปคิดกันเอาเองแล้วนะ
กาแฟดาวนะ รสชาติสุดยอดถูกใจ
<laughs> จะบอกให้
ค่ามหาศาล 5,000 ล้านที่ส่งออกไป เป็นเกษตรยิ่งใหญ่นี่แหละใช่เกษตรโลกเกษตร